สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ครูลูกกอล์ฟโพสต์ถึงสื่อบันเทิงบางสื่อ ทุเรศเสมอต้นเสมอปลายพอได้แล้วค่ะ เรียกได้ว่ากำลังติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับการที่นักแสดงสาวแตงโม นิดา ที่พลัดตกจากเรือเมื่อคืนที่ผ่านมาจนทำให้ตอนนี้หลายฝ่ายช่วยกันตามหาอย่างสุดความสามารถ และหลายสื่อก็ได้ติดตามนำเสนอข่าวอย่างใกล้ชิด เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวครูลูกกอล์ฟได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงสื่อบันเทิงบางสื่อระบุว่า เวลามีข่าวอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับคนดัง ที่เป็นเรื่องของความเป็นความตาย สื่อบันเทิงจำนวนไม่น้อยนำเสนอข่าวแบบไม่โอเคมากๆทำราวกับว่าชีวิตคนเป็นแค่คอนเทนต์ในการสร้างเรตติ้งคำพูดและทัศนคติแต่ละคำที่ออกมาไร้ซึ่งความเคารพความเห็นใจต่อผู้ประสบเหตุและครอบครัวหรือคนรอบข้างที่กำลังทรมานหัวใจ จะเรียกว่ามาตรฐานต่ำก็ไม่ได้ เพราะสื่อบางสำนักไม่เคยมีมาตรฐานตั้งแต่ต้น ทุเรศเสมอต้นเสมอปลาย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ